นี่ตรงนี้ได้
แล้วนี่กดตัวแดงยัง ตัวเอง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลาวาชาแนล ตอนนี้ช่วงโควิดอยู่เลยใส่หน้ากากเสียงไม่ชัดขออนุญาตถอดนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เนี่ยเขาเรียกว่า The Park in Market The Park in Market เป็นเขาเรียกว่าเป็นตลาดนัดไหม
ใช่เป็นตลาดนัด
ตลาดนัด ตลาดหนึ่งของ อยู่แถวแถวบางแสน ใครอยู่แถวบางแสนนี่ต้องมานะครับจะอยู่ตรงบริเวณข้างหลังห้างของ ห้างแหลมทอง ห้างแหลมทองเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า ตรงบริเวณข้างในมีอะไรกันนะครับ
ลานจอดรถกว้างมากเลยอ่ะ
อันนี้เราเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก เขาเปิดมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลยแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ตอนนั้นเราก็มาสักพักหนึ่งอยู่เหมือนกันแล้วพอดีว่าติดช่วงโควิดแล้วเราก็เลยไม่ได้มาอีกเลย
เดี๋ยวใส่หน้ากากต่อ วันนี้คุณภรรยารับหน้าที่เป็นตากล้องนะฮะ สลับกันบ้าง ไป
เพราะว่าหน้าตาไม่ค่อยจะโอเท่าไหร่ว่า
เธอไม่ได้แต่งหน้ามา
แล้วก็ไม่สบายด้วย
ไปแล้ว แต่งตัวสบายๆนิดนึง
สบายสบายสบายมากเลย ไปค่ะเดี๋ยวไปเจอกัน
เราจอดรถไกลไปไหมเนี่ย ข้ามไปทางไหนนะ ตอนนี้ตอนเย็นประมาณกี่โมงแล้วเนี่ยแดดกำลังดี แต่ก็ยังร้อนอยู่ประมาณ4 โมงกว่าเนาะ
ใช่
ถ้าไปตรงฝั่งนู้นตรงพระอาทิตย์ตกตุ้มตรงนู้นก็จะเป็นชายหาดบางแสน
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นหนองมนนะฮะ เฉียงแบบนี้จะเป็นห้างแหลมทอง ตรงนี้เลยนี่เป็นตลาด
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เราต้องเดินไปที่จุดคัดกรองก่อน นี่เขาจะมีจุดคัดกรอง
เข้าไปทำตลาด
เขากำลังตั้งร้านกันเลยอ่ะ
กำลังตั้งร้านกัน มาก็มาเย็นสักหน่อยนึง
เพราะฉะนั้นเราจะมาตั้งร้านแบบนี้เราก็ควรจะต้องหาอะไรนั่งกินรอไปก่อน <laughs>
อะไร มาเดี๋ยวดูรอบๆกันว่ามีร้านอะไรบ้างเอาดูตามป้ายดูตามป้ายห้ามให้อาหารสัตว์ทุกชนิด อ๋อห้ามให้หมากิน มารวมกัน เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไปแวะร้านไหนกันก่อน
โห
ร้านแรก
แล้วร้านไหนก่อนก็ต้องเป็นร้านกินก่อนนะ
ยำ ไปร้านไหนกันก่อนดีว่ามา ฟังชีพไหม
ดูไม่เอาเดี๋ยวลองดูก่อนว่าไปร้านไหนดี
เดี๋ยวเราจะไปเดินรอบๆกันก่อนนะครับ บรรดาร้านค้าก็จะเป็นเต็นท์
เนี่ย น่ารัก ทำไมเขาชอบมีแต่เสื้อผ้าไซส์เล็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ตัวเองตัวใหญ่เองนะฮะ เขาให้นักศึกษาใส่ เป็นตลาดของนักศึกษา
โอ้ยดูหน้าเราโทรมมาก
เป็นร้านเสื้อผ้านะฮะ แล้วก็มีร้านอาหาร เดินสักหนึ่งรอบก็ น่าจะแป๊บเดียว
พอรอบที่สองก็เริ่มกิน รอบแรกดูก่อน พอรอบสองก็เริ่มกิน
รอบสองเริ่มกิน ดู มีร้านนมปั่นร้านนี้
รอบแรกเริ่มเดิน
ยังไม่เปิดนี่เราเดินดูก่อน
รอบสองเริ่มชิม รอบสามเริ่มช็อป
อ๋อฮะ นั้นเชียว นี่หิวแล้วเริ่มหิวแล้ว
โอ้ชิ้นใหญ่ๆเลยอ่ะ
ซูชิย่างไฟ โอ้
คำละ10 บาทเองน่ากินไม่รู้อ่ะ
10 ฟรี 1คำละ10 บาท
น่ากินมากเลยอ่ะ น่าจะเป็นรอบที่สอง เดี๋ยวแวะมานะคะ
โอเค อ๋อ มีไส้กรอกอีสานก็มี อันนี้อะไรผลไม้ ผลไม้ปั่นเหรอ
ไม่ซื้ออะไรแล้วค่ะ
บีทรูท
สองละ
แดงจ้ะ โอ้ยจำไว้จำไว้เดี๋ยวเดินมาอีกรอบหนึ่ง โมดันยากิ โอโคโนมิยากิ ยากิโซบะ ร้านนี้เดี๋ยวก็แวะหมดทุกร้านนะ
<laughs>
วุ้นมะพร้าวน้ำหอมโอ้น่ากินทั้งนั้น เนื้อย่างโคขุน ไก่บอนชอน
มันเป็นร้านค้าที่ร้านเยอะมากอ่ะ
ไก่บอนชอนก็น่าลอง ไก่บอนชอนก็คือไก่เกาหลี ไก่ทอดสไตล์เกาหลี มีกิมจิด้วย ดูดิดูดิ
โอ้ย
ไปดูต่อ มีห้องน้ำห้องเบ้อเริ่มเลย
เนี่ยมีตุ๊กตาเยอะแยะเลยอ่ะเราเผื่อจะไปดู
ไหน อ๋อ
หาปลาโลมาไปติดที่หมวกไหมอ่ะ
โอเค เดี๋ยวค่อยไปดู
เผื่ออาจจะมีเนาะ
ดูตรงรอบ
เฮ้ยร้านมีบ๊ะจ่าง
อันนี้ก่อน ฮะ
บ๊ะจ่างด้วย
มีทุกอย่างนะครับ To be barbecue อันนี้น้ำผลไม้ เฮลเฮล
กินไหม กินไหมอยากหิวน้ำไหม
ยังก่อนเดี๋ยวเพิ่งรอบแรกเอง ยังไม่ครบรอบเลย จะกินละ ขนมจีบหมู อ๋ออันนี้อะไรอะ นาจังอ๋อซูชิเหมือนกัน
นี่ชิ้นไม่ใส่ไข่ แต่หน้าเยอะ
น้ำผลไม้
หน้าเยอะมากเลย
อันนี้ขนมจีนปลาดุกฟูเปาหมูทอด
นี่แซลมอนเป็นชิ้นๆเลย
แซลมอนโอ้ชิ้นเบ้อเริ่มเลยครับ ไปต่อ วิคิด เขาจะเปิดร้านเสร็จกันเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ร้านอะไรหมูยอไข่แดงกุ้งสด ขนมครกโบราณ
ไก่ย่างสับใจ
โอ้อันนี้คือ สปาเกตตี้
ไม่ต้องพาลูกมา พาน้องตูนมา
ต้องพาคนกินเก่งๆมา เรา
ใช่
นี่กินกันไม่ค่อยเก่งนะหลบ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 
พาน้องตูนมาเนี่ย
ข้าวขาหมูป้าอึ่ง อ๋อ
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวโบราณอ๋อตรงนี้มีเวทีการแสดงด้วย
เนี่ยยำนี่ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บนายเต้40 บาท เขามีที่นั่งกินด้วยมีที่นั่ง
แล้วก็มีที่นั่งให้ด้วยแล้วก็มีน้ำข้างใน
มีน้ำบริการเอาไว้หลบฝนเวลาฝนตกไง
รู้สึกเราซื้อไหน
และแล้วร้านแรกที่เราจะแวะนะครับ เรามากิน
สองลุงชิ้นเองเหรอ
ไก่เอาเป้งเอาวะล่ะ เราจะมากิน
เอาเนื้อล้วน3 ชิ้นค่ะ
ไก่บอนชอน อ่ะจ่ายตังค์หน่อย
เนี่ยราคา ขอบคุณมากนะคะ
ไป ไก่บอนชอนกับไก่ทอดหาดใหญ่อันไหนอร่อยกว่ากัน <laughs> ไม่รู้ไม่มี
ไม่รู้ ไม่เคยกินเลยอะไก่บอนชอนอ่ะ
เดี๋ยวลองกินดู เป็นเอาอะไรอีก ซูชิใช่ไหมหรือว่าอยากกินทาโกยากิ
อยากกินอันนี้ก็อยากกิน
อะไรยำข้าวปุ้นเหรอ เอาเลยค่ะเอาไหม
ไม่เอาดีกว่าค่ะ
เอา
เดี๋ยวท้องไม่ดี ไม่ใช่ของเขาไม่ดีแต่เรากลัวท้องเราอ่ะมันจะไม่ดี
เพราะเมื่อวานเพิ่งไม่สบายมา
ท้อง
นี่มีไส้กรอกอีสานของโปรดตัวเอง
เออของอีสาน
แบบยาวด้วย
เอาไหม
ห้าลูก เอาไหมล่ะ
เอาเปรี้ยวค่ะไม้หนึ่ง
นี้เรามาต่อที่ซูชิย่างไฟนะฮะ โอ้ ดู แต่ละอันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้น มาถือ
พระเอาอะไร
ถึงจะได้หยิบสะดวกสะดวก
พระเอาอะไร เอา5 อันพอเนาะ
ค่ะ
พระเอาอะไร มาเอานี่
นั่นแหละ กี่อันละ
5 อัน
โอเค เฮ้ยมีอะไรมาใหม่ด้วยนะกลมๆใช่เหรอ
มีไข่
ไม่ใช่อ๋อไข่เหรอ
ไข่ เอาก่อนไหมอ่ะ
โอเค ต่อไปก็ซื้อน้ำอันนี้ใช่ไหมผลไม้ป่ะ
น่ากินจังเนาะ
กินป่ะ บีทรูท
บุฟเฟ่เลยครับ ไข่แก้วเลือกไข่แก้วเองได้เลยครับได้เต็มแก้วเลยครับ
โอ้ น่ากินมากเลย
ป้าอะไรอ่ะ
ก็อะไรดีไม่รู้
เข้ากันหมดเลยครับ
ป้าเอาอะไร
ป้าบีทรูท ใช่ไหมกับอะไร
อ๋อผสมกันเหรอ
ผสมกันได้เลยครับมีเมนูด้านหลังเลยนะครับเพื่อสุขภาพ
อืม
หรือว่าตามใจเราก็ได้ครับ
ดีต่อสุขภาพ
แก้วเลือกได้เลยครับหวานน้อยไม่ใส่น้ำเชื่อมบอกได้เลยนะครับ
ของตัวเองก่อน ขับรถอย่างเดียวเหรอ
โอ้ยมันจะเยอะไปไหม
นะครับ
ไม่มีนมครับ
เอาเหรอ
เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ
อ๋อ
เอาส้มใส่ก็ได้ครับ
ค่ะ
ส้มอะฮะ
ไม่เอาค่ะหนูเอาสับปะรดอย่างเดียว
เอาได้ได้
ใส่อีกเหรอคะ
ได้
พอแล้วค่ะ
ครับผมหวานปกติไหมครับ
ค่ะ ป้าเอาอะไรไหมป้า
เอาบีทรูทกับสับปะรด
อร่อยไหม
อร่อยหอมหวาน
35รวมในทุกอย่างจ้าเลือกได้รวมได้เลยนะ
อืม
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกัน
โหมันน่ากินไปหมดเลยอ่ะ
อืม ไอติมกินยัง เป็นดีไอ
ยังอ่ะ
30แต่ได้3อย่าง
น่ากินมากเลย
นั่งไหนเดียว รู้ไหม
แต่ทีนี้ปะ
เราไปกินโต๊ะ โรงอาหาร
อืม แล้วถ้าผ่านทางนี้ก็จะเจอของกินอีกนะ
อืม อะไรครับ
ทองทอนนี่ไง วนกลับไปดูของกินอีกแล้ว <laughs>
กินนี่เหรอ นี่น้ำผม
ก็เผื่อไง
อืม
แล้วเราก็ไปถ้างั้นเราไปถ้าเรายังไม่กินตอนนี้เราก็ไปนั่งตรงโซนนู้นก็ได้ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเราอยากกินตรงนี้เราก็
เราไปนั่งโซน อาหารก่อน
โซนนี้ อันนี้ก็น่าชิมนะพูดถึงแล้วเนี่ย
อือฮึ แต่นี่ชิ้นเล็กกว่าแต่ราคาแค่6 บาท
เอาจริงๆอ่ะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
อืม
อืม
น่ากินหลายอย่างนะ
มีขนมปังเปียกปูนนะ มีแกงเห็ด
แกงเห็ดก็มี ไก่ย่างไก่ทอดตับไก่ก็มี
อืม
เรามาถึง บริเวณที่นั่งแล้วนะครับ
เราไปนั่งตรงที่ที่แบบว่าเราสามารถที่จะ ขยับตัวไปหาของกินได้อีก
ตรงเนี้ย
ใช่แล้วแต่ตรงนี้โต๊ะมันไม่นี่หรือเปล่าไปตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้มา
นั่งข้างในหน่อยไหม
ตรงนี้เถอะ
ข้างนอกเลย อันนี้นะครับ ของกิน ซื้อมานิดเดียว อันนี้เป็นถุงตุ๊กตา
<chuckles>
ของกินเรามีนิดเดียวเราไม่ได้เยอะ อันแรกเลยที่ซื้อมาจะเป็นไก่บอนชอน เป็นไก่ของเกาหลีนะฮะ เป็นไก่เกาหลี
ขอดูหน้าตาบอนชอนหน่อย
บอนชอนก็
ขอกระเป๋าตังค์
คล้ายๆกับไก่ทอดหาดใหญ่ เหมือนไหม คล้ายๆกัน แต่ว่ารสชาตินี่ไม่รู้ เพราะว่าเขาหมักเครื่องเทศคนละอย่างกัน
อืม
ตัวชุบแป้งทอดมาเหมือนกันนะฮะ ลองดู แล้วอันนี้ ซูชิไฟใช่ไหม
ทำไมถึงชื่อซูชิไฟอ่ะ
เขาเอาไฟมาลนให้มันสุกก่อน ให้มันโดนไฟแค่นั้นแหละ
แต่สนใจน้ำมากเลยอ่ะ น้ำ
น้ำบีทรูทใช่ไหม อร่อย อันนี้ของตัวเองน้ำสับปะรดทำไมถึงชอบกินน้ำสับปะรด
สับปะรด ก็ไม่รู้สิ อาจจะไม่ค่อยชอบสัมผัสน้ำอื่นมั้ง
อย่างอื่นก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้
อันนี้กินประจำ
กินประจำเลยเนี่ย
<chuckles> แต่อันนี้วันนี้เที่ยวนี้ไม้ใหญ่มากเลย
อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน ในไม้เดียว25 บาท
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สี่ลูก
4 ลูก25 บาท หยิบผักเอง
หยิบผักเอง เราซื้อไม้เดียวเลย มาก็เลยหยิบไม่เยอะ หยิบแค่นี้
ใช่ เกรงใจเขา
โอเค กินได้เลย ขอชิมอันนี้ก่อน ไหนดี ไข่บอนชอนนะครับ
อืม คือ
อร่อย
ตัวเองเป็นคนชอบกินไก่น่ะ
ใช่ เป็นคนชอบกินไก่โดยธรรมชาติ โดยธรรมชาติอยู่แล้ว
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาด มาอะไร นะ
The Park in
The Park in Market
Market บางแสน
บางแสน เป็นครั้งแรกเนอะวันนี้พูดถึง
ก็เรามา
วันนี้ครั้งแรกที่เรามาตลาดนี้กันเลยนะ ตอนนั้นเรามาอีกทีมาดูสถานที่คือมันเป็นโควิด
มีคนมาเดินกันเยอะนะ
แต่ตอนนี้โอ้โหของเยอะมาก น้องอะไรอะบรรยากาศโดยรวมอะน่าเดินมากเลยอะ บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ของขายเยอะพอสมควร
เขาขายของขายเยอะใช่แล้วเขาก็แบบ ขายแบบ ที่นั่งที่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะมีโซนสำหรับน้ำสำหรับอะไรให้นั่ง เก้าอี้เยอะมากแล้วก็ด้วยธรรมชาติ
อาหารก็อร่อย
ใช่เนี่ยเป็นธรรมชาติมากเลย
สะอาด
แล้ว โซนเขาเอาโซนอาหารน่ะเขาเอาโซนอาหารน่ะตีล้อมรอบพวกโซนพวก
เสื้อผ้า gift shop อะไรพวกนี้
เสื้อผ้าพวกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถ้าเป็นพวกมือสองอาจจะอยู่โซนกลางแต่ถ้าเป็นพวกมือหนึ่งหรืออะไรเงี้ยก็อยู่โซนริม เดี๋ยวตอนขากลับเที่ยวสุดท้ายแล้วเราก็เดินดูเนาะ โอเค
แกะอันนี้ด้วยไหมวาซาบิ
<laughs> เออแกะเลยก็ได้ โอเคเราจะกินแล้วเนาะ
โอเค เดี๋ยวกินเสร็จแล้วมาเจอกันต่อ อยากได้กินที
อ๋อ
เอากินทีพีนัทแล้วก็
เอาพีนะสองแล้วก็เอากินทีหนึ่งพอ
อ่าฮะจ้ะ
นะอันนั้นชิ้นหนึ่งตอนเช้าแล้วป้ากินสองชิ้นนี้ป่ะ
จ้ะ
หรือป้าอยากจะเอาไอ้120
พอแล้ว
สี่ชิ้นก็ได้
พอแล้วค่ะ มีหน้าโอริโอด้วย
เปลี่ยนบ้างเบื่อแล้วเซเว่น เอาพีนัทสองค่ะ แล้วก็เอากินทีหนึ่ง
กินที
อะไรอีกอันหนึ่งป้า
พอแล้วเนี่ย
เหรองั้นก็เอาอันนี้อันหนึ่ง
อืม อันไหนฝัด
อืม ตลาดนี้ทุกวันอะไรอะคะ
พฤหัสกับเสาร์อาทิตย์ค่ะ
พฤหัส
แล้วก็เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ศุกร์ไม่มีเหรอ
ใช่ ศุกร์จะเป็น ถ้าศุกร์เสาร์จะเป็น walking ค่ะ ตรงแหลมแท่น แต่ว่าเขาปิดเขาจะเริ่มเปิดเดือนหน้าค่ะใช่
อืม
น้องตูนก็ต้องมาเสาร์อาทิตย์
อ่าฮะ
ศุกร์เสาร์จะเป็น walking ตรงหาดบางแสนอะเลยไปจนสุดทางเลยอะค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
ใช่ ค่ะหยิบช้อนได้นะคะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยได้ของตอนเช้าแล้ว เดินไหนต่อ อันนี้น้ำอิตาเลียน โซดา โอ้โห เพราะเป็นตู้น่ารักน่ารักเนาะ BLK
เอออันนี้ตู้เขาทำมาเองป่ะ
Boba ไม่รู้เหมือนกัน เขาให้เช่าหรือว่าทำเองไม่รู้ แต่ตู้น่ารักดี มีรถด้วย
อันนี้คืออะไร
อืมหืม
ข้าวกะเพรา
ไม่รู้ค่ะ เมนู อืม อืม ข้าวกะเพรา
ใช่น้องที่ขายอันนี้ป่ะ
กะเพรา อืม
ที่ขายที่เซ็นทรัลป่ะ
มั้ง
ไม่ใช่เหรอใช่
กะเพราบางแสน ดูเขาผัดดูเขาผัด
อร่อยนะเอ้ยไม่ใช่อ่ะคนละหน้ากันนะป้าคนละที่แล้วกระดาษสี่เหลี่ยม
ครับ อืม
แล้วน้องทำกระดาษ
โอ้ ดูครบดูเดี๋ยวดู
ฟ้ามีไก่ดูดนิ้ว
ข้าวผัด เป็นไงไก่ดูดนิ้ว ไปเราไปดีกว่า อืม ดูอะไรคะ
ไม่อยากได้กระเป๋าอะนะ
ดูกระเป๋า ไปซื้อเลยไปเอาเลยไป
<laughs> จริงเหรอ ถ้าเกิดของเขาใบละร้อยจะซื้อถ้าไม่ใช่ใบละร้อยไม่ซื้อ
อยากได้ก็เอา อ่า ใบละ100หมดไหมฮะ
ดูได้นะจ๊ะ200จ้าตัวนี้เซลล์จาก25เนี่ย200หมดเลย200ทุกใบเลย
อ๋อ
ตัวนี้มีสองสี ถอดดูได้ลองปรับไอ้ลองเปิดดูด้านในได้เปิดดูก่อนได้ ตัวนี้มีกี่ซิปหนึ่งสองสี่ซิป สีดำนี่หายากนะ ส่วนมากมันเพิ่งจะเข้าส่วนมากพอมาก็คือหมด ไม่ค่อยเหลือหลายวันหรอก คนส่วนมากจะหาขาวดำเป้ดำ
อันนั้นเหมือนกันป่ะ
ตัวไหนจ๊ะ มันคนละหน้า คนละลาย คนละลายราคาเดียวกัน แต่คนละลายนี่เป็นเดซี่มีหลายแบบมาดูด้านนี้ก่อนก็ได้ ดูได้นะจ๊ะด้านล่าง100เดียวทุกใบเลยจากกระเป๋าตังค์ แล้วตัวนี้เซลล์180 25หลายแบบ ข้างล่าง190ใช่พวกกระต่าย กระต่ายเซลล์190ไปเลย ขายถูกๆแล้วเอาคืน
โอ้ย
เดี๋ยวนั้นดิ
ทำไมอ่ะไปเดินทางนู้นดิ อันนั้นสวยกันนะ
อันไหน
อันนั้นสวยกว่า
ไม่รู้อ่ะ
200
อ่าเอาดิครับ
เปรียบเทียบได้เปรียบ
อันไหนสวยเนี่ย
แล้วแต่ชอบ
แต่ชอบ ฉันไม่ได้ใช้กับเธอ ฉันเธอ แขวนทั้งสองสีแขวนหมด คือเวลาเราไปเอาเราก็เลือกแล้ว
ป้าเลขหนึ่งหรือเลขสอง
อ่า เอาเลขสองเอาเลขสอง
ป้าชอบเลขหนึ่งเลขสอง เลขสองเหรอ
อ่า
จะเอาลูกนี้
อย่างนี้นะ
นี่
สวยหลายซิปก็จะหลายซิป
<laughs> เอาสีดำหรือสีแดงสวยอะ
ไม่รู้
คำว่าสีไหนสวยอะ
สีดำก็สวยนะสีแดงก็สวย
ถ้าแต่ก่อนนะ 25 300นะ
สีดำดูเข้ม
สีแดงบ้างไหมอะสีดำมันถือบ่อยแล้วอะฮะ
แต่โควิดมาเนี่ยของขายไม่ดีเลย
ซื้อบ่อยเมื่อไหร่
สั่งของมาราคาเดิม
ไม่สีนั้นเนาะ จะเอา
ครับ
แต่เราขายถูกลง
สีดำ
ไม่รู้ค่ะแล้วแต่คนถือ คนถือว่าไง อืม
เอาแดงบ้างเถอะดำก็
แล้วแต่ค่ะ
เปลี่ยนสีบ้างอะดีแล้ว จะได้ มีอะไรแปลกๆแถมพวงกุญแจให้ด้วยนะ อย่าถอด
ค่ะค่ะ
แถมพวงกุญแจให้ด้วยค่ะเด็ดเล่มนี้จะ200จะขอบคุณค่ะ
200เหรอ
ไปเรียบร้อย
พวงกุญแจเนี่ยมันจะมีติด
ไม่ใช่ของขวัญวันเกิดใช่ไหมอ่ะ
ใช่นี่แหละ <chuckles>
<laughs>
จะได้เลิกบ่นจะได้เลิกบ่น
ไม่ใช่ อ่ะไม่ใช่ของขวัญวันเกิด
จะได้เลิกบ่นก็ถือกระเป๋าเก่าข้ามปี ความสุขเล็กๆของคุณภรรยานะครับ
ไม่ใช่
ขอตั้ง100เดียวจ้า แต่นี้คือเขาขายร้านเดียวขายแบบว่าประมาณว่ากำไรมันน้อยเขาอยู่กันไม่ได้ก่อนมีหลายร้านอยู่2-3 ร้านอ่ะ
ฟ้ามั่วของขวัญวันเกิดเฉยเลย
อืม
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยว <laughs> ตลกฟ้าแน่
อ่า
จริงเหรอ
นั่นแหละเอาไปเลย ใช้ติดไปแล้ว อืม